Are you ready? Sister and Brave Sound. Number one, the illest collaboration. Let's get it started.
I wanna rock, I wanna rock, I wanna.
วันนี้มาทำชาไต้หวันสูตรพิเศษนะคะค่ะ
ในช่วงนี้
อ่า อาจจะกล้ามขึ้นข้างเดียวนะคะ
วันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างคะวันนี้เรียนกับครู
ต้มไข่มุกนะคะเอาวีทำชาค่ะ แล้วก็วิปปิ้งครีม รู้สึกเก่งไหมคะเก่งค่ะเก่งไหมคะครูสอนเก่งไหมคะ
ครูสอนเก่ง
ครูไหมคะ ชิมชาเป็นไงคะ
โหเลิศมากเลยค่ะ
ไข่มุกไข่มุก
ค่ะไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ ใช่ครูจิ๊บสอนดีมาก เขาบอกค่ะ ของเราก็
นี่นะคะลอกกันเยอะเลย เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะ
เลิศอร่อย
อร่อยดูนะคะโอเคมาคนสวยนะคะ ตรงนี้เป็นไงคะ
พูดพูดจริงๆเลยนะคะ จริงๆจากใจเลยนะ ไม่เคยกินชานมแล้วอร่อยอย่างนี้จริง แล้วแบบไม่เคยชิมแล้วรู้สึกว่ากลิ่นอ่ะ ขึ้นไปจมูก
ใช่ที่ครูบอกว่าอะไรคะว่าเราจะไม่ทำวันนี้ขายวันนี้เราต้องบ่มชาไว้ก่อนพอบ่มชาแล้วเป็นแบบนี้เลย
눈을 씻고 찾아봐도
เช็คนะคะ บางคนนะคะ บางคนไม่ไหวขายเป็นร้อยร้อยๆแก้วทำไงคะวางเครื่องจูดไปเลยอย่างนี้ก็มีเช็คเราต้องสังเกตค่ะน้ำหนักมือนะคะ ไม่เอาโดนหน้าคุณนะ โอเค พอแล้วค่ะ
ต่อ
จากนั้นค่ะ
ต่อไปเราก็มี ตักมุกนะคะ เอาให้กำลังงามนะคะ เพราะประสงค์เราจะกินชาคาราเมลไม่ได้กินมุกนะคะ พอพอดีเอาพองาม เอาพอสมฐานะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง
เต็มแก้ว
น้ำแข็งเต็ม เวลาขายนะต้องใส่น้ำแข็งเยอะๆ เพื่อว่าจะได้ประหยัด
ถูกต้อง
눈을 씻고 찾아봐도 나만한 걸 없을걸 여기저기 둘러봐도 나 같은 걸 없을걸 Yeah, I feel so cool, cool.
ของคุณอามีผลไม้อะไรบ้างคะ
ที่เหรอมี pineapple มี banana มีราสเบอร์รี่
อ่า
อ่ะตัวเองสาวสวยได้อะไรเอ่ย
ผลไม้อะไรบ้างคะ
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็กล้วยค่ะ
อ่ะอันนี้ปั่นเป็นอะไรเอ่ย milky หรือ creamy ครีมเห็นไหมอ่ะ
너 다시 돌아갈 일 없을걸. 날 붙잡지 마.
มีผลไม้อะไรบ้างเอ่ย
คาราเมลค่ะ
ง่ายสุดเลยนี้
อันนี้อะไรคะ
โอเค คนสุดท้าย อ่าโอเค
เมื่อยไหม เมื่อยเลยใช่ไหมคะ อ๋อโอเคพี่อาร์มนะคะ
ค่ะกล้ามขึ้น
กล้ามขึ้นเลยใช่ไหมไหนโชว์กล้ามหน่อย
โชว์แก้วโชว์แก้ว
โชว์แก้วด้วยค่ะผลงานอ่า
คนแรกด้วยเมื่อกี้โชว์แก้ว
คุณจ๋านะคะ
แดงแป๊ด
ผลงานคุณจ๋าในโชว์หน่อยสิคะ
ผลงานก็หายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลยใช่ไหม อ่ะโชว์นิดนึง นี่นะคะอ่ะต่อเลยค่ะ อันนี้คุณอะไรนะคุณเพนอ่าใช่ไหมคะ ค่ะโอ้นี่สูงกว่าคุณจ๋าเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม โอเค คุณแก้วนะคะ กำลังกำลังแบบว่าดูสิคะว่าสูงแค่ไหน อ้าวสาวสวยมาที่สาวสวยคุณเปิ้ลนะคะดูผลงานนะคะ นะคะเป็นไงคะฝีมือตัวเอง
เก้าเต็มสิบแล้วกันค่ะ
เก้าเต็มสิบ
แต่ว่าภูมิใจค่ะ แต่ว่า แอบกระซิบนิดนึงว่าพอทำเสร็จปุ๊บปรากฏว่าจืดไปนิดนึงเลยแอบเติมน้ำเชื่อมด้วย
อ๋อโอเคโอเคค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของน้ำแข็งเยอะไป
ใช่ใช่อันนี้คือแก้วนี้ของไม่ขายนะคะ
ค่ะ ทำไม
ทานเอง
ขอทานเอง อ่ะฝั่งนี้สาวสวย ปากสวยเนาะเหมือนเหมือนภูเขาไฟเลยนะคะอ่ะทีนี้คุณวี
ครับ
สวยเนาะเข้ากับไม้ที่ปักเลยเนาะสีโทนเดียวกันเลย
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด อ่า นี่คุณอะไรนะคะ คุณเชงนะคะ
สี
สวยไม่แพ้กันเลยสีแบบว่าตัดกันชุบปับชุบปับมากนะคะจ้าเอ๋สาวสวยวันนี้ชื่ออะไรนะคะส้มค่ะคุณส้มได้สีโทนเหลืองสวยมากเลย จะมีท่านเดียวเลยใช่ไหมคะ เด่นที่สุดเลย อ่า พี่ใหญ่ของเราค่ะ
นิดค่ะ
พี่นิดนะคะโอ้ สูงมากเลยนะคะเมื่อยไหมคะ
ก็นิดหน่อย
นิดหน่อยสุดท้ายสาวสวยอะไรเอ่ยคุณตะนะคะอันนี้อู้
ยกมาหน่อยค่ะ ยกได้ไหมนั่น
นะคะเยอะมากเลย
โอ้ อันนี้เยอะจริงอะไรจริงนะ
โอเคค่ะ ไปไหนมาคะ
ประดับความสวยงามค่ะเพิ่มราคาให้กับเครื่องดื่มของทาง
ชื่อคุณอะไรนะคะ
ยีนค่ะ
คุณยีนสวยมากนะคะ ที่หายไปไม่ได้ไปไหนนะ ไปแต่งครบนะคะ
ไปเพิ่มมูลค่าค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะเปิ้ลไอรินนะคะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาเรียนทำสมูทตี้ปั่นนะคะ ที่โรงเรียน LEKCOOKING นะคะ กับอาจารย์จิ๊บนะคะโหอยากจะบอกว่าวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองมีความสามารถในการทำเครื่องดื่มอร่อยๆได้ด้วยอะค่ะ วันนี้ได้ทำทั้งสมูทตี้นะคะ ได้ทำทั้งมิลกี้นะคะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตปั่นด้วย อยากชวนเพื่อนๆนะคะ ให้ลองมาเรียนกันดูนะคะ นอกจากจะใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์แล้วนะคะ ยังได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองด้วย มากันเยอะๆนะคะ รับรองว่าประทับใจเหมือนกันแน่นอนค่ะ
So cool, we cool. Uno, dos, tres, cuatro. So cool, we cool.